สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้นะครับทุกท่านก็มาเจอกับรายการภาษาใต้วันละคำกับผมซีเกมนะครับผมและทำไมจมูกใหญ่เป็นพี่โน้ตอย่างนี้ล่ะครับอ่ะ <laughs> อ๋อกดผิด <laughs> ดีนะไม่สรยุทธ์เขาไปอยู่ไร่ส้มแล้วคน <laughs> ขอโทษครับขอโทษ เอาโอเคสวัสดีครับทุกสวัสดีทุกฐานนะครับผมวันนี้กลับมาเข้ารายการภาษาใต้วันละคำกับผมซีเกมนะครับวันนี้ก็เรานะครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อน วันนี้เรานะครับจะมา สอนภาษาใต้วันละคำกันนะครับกับทุกท่านนะฮะคำว่าไม่เป็นไรนะครับทุกคนสงสัยไหมเวลาสมมติว่าเราเนี่ยมีแบบว่า มีเพื่อนมาเหยียบเท้าเราอย่างเงี้ย แล้วมาเพื่อนมันก็เลยว่าขอโทษขอโทษด้วยแกอะไรเงี้ยเราก็จะต้องพูดว่าเฮ้ยไม่เป็นไร เราจะพูดยังไงสงสัยไหมครับ สงสัยไหม สงสัยได้ดิทุกคน พิมพ์ว่าสงสัยมากค่ะหน่อยสงสัยมากค่ะสงสัยหน่อย เฮ้ย เกมลงกี่โมงนี้ดึกๆเลยพี่เที่ยงคืนตีหนึ่งเลยฮะ สงสัยมากค่ะดีมากครับ ได้เบอร์ทำไมพี่อันนี้จะมาเหมาใช่ไหมสวัสดีครับ แลน่าหาเรื่องบ่าว <coughs> สวัสดีครับนะฮะสมมติว่ามีคนมาเหยียบเท้าเรานะครับปุ๊บสมมติเหยียบเท้าปุ๊บสมมติอันหนึ่งเดินมาปุ๊บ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 เหยียบเท้าผมปัก แล้วหนึ่งผมก็บอกเฮ้ยเพื่อนโทษทีเว้ยเฮ้ยไม่ได้ตั้งใจผมก็จะตอบกับมันกลับมันไปว่า ไม่พื้อเพื่อน ไม่พื้อ ไม่พื้อ ไม่พื้อเพื่อน ไม่พื้อ ดูปากในชายครั้งนะครับผม ไม่พื้อ ไม่พื้อ ไม่เจ็บ <laughs> ทุกคนพูดตามครับ ไม่พื้อพื้อผม ถ้าบอกว่าเรียนปัดนี่คิดว่านี่ไม่เรียนสถาบันนิเทศนะ วันนี้พี่บ้านนะครับเป็นอย่างนี้ทุกวัน นะครับ ไม่พื้อแปลว่าไม่เป็นไรนะครับผมสมมติว่า นี่ผมยกตัวอย่างพูดกับแปลว่าไม่พื้อเพื่อนแล้วหนึ่งก็จะตอบว่าพื้อพอง พื้อพอง เออพอแล้วพอแล้ว พอพอพอ พอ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  โอเคโอเคนะวันนี้ EP 5นะครับสตาร์วันละคำเอาวันละคำไปเราสอบกับวันละคำ โอ้ยไม่พื้อละนี่ไม่พื้อ ไม่พื้อ สวัสดีทุกท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับวันนี้ สวัสดีไทยมุงทุกท่านนะครับผมก็วันนี้ก็ถ้าใครเพิ่งเข้ามายังไม่รู้จักผมฝากกดติดตามมาไว้ก่อนจะออกไปไหนนะครับก็เพราะว่า ถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยมันออกยากมากนะครับห้องนี้ทุกคนจะออกแล้วก็ต้องบอกผมก่อนนะครับว่าผมกำลังจะใส่ <laughs> โอ้ย นี่ก็เล่นทุกวันเลยเว้ย <laughs> พอ <coughs> มีคนบอกเก๊กไหนไหนไหนเก๊กอะไรเก๊กควย ไม่พื้อไม่พื้อ ขอบคุณพี่น็อตด้วยนะครับเกมทะลุนี้จากพี่นิ่มน้องนิวนะอ๋อขอบคุณครับ3คนเลยสวัสดีน้องดาวด้วยครับผม อ้าวดีคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับฝากติดตามไว้ตรงนี้นะครับก็ ไม่พื้อ อ้าว ทำพื้อนี่ เสียงดังเลยนะ ไอ้ยะ มาถึงก็เสียงดังเลยนี่เฮ้ย มันกองนี่ มันกองมันเช่าเม็ดนี่ มันเช่าเม็ดนี่มันเช่าหูนี่ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว มันเตือน โอเคโอเคโอเค โอ้ยโอ้ยกดผิดเสียงดังโอเคเสียงดังคำว่าเฉาเนี่ยแปลว่าเสียงดังทุกคนรู้ปะ เฉาเนี่ยแปลว่าเสียงดัง ถ้าเราพูดว่าอย่าเสียงดังเราก็ต้องพูดว่าอะไรทุกคน เราต้องพูดว่าอะไร อย่าเสียงดัง อย่าเช่า อย่าเช่านี่ <laughs> ดีมากดีมากดีมาก ปิดรายการนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับนะฮะก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับวันนี้ที่มารับชมกันวันนี้นะครับก็ขอลาไปด้วยบทสุภาษิตที่ว่านะครับผมม้าเนี่ยวิ่งเร็วกว่าลาแต่วันนี้ก็ต้องลาก็ต้องวิ่งเร็วกว่าม้าเพราะว่าลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับ ปิดรายการ